สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puzzle Trade นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงราคาของ Bitcoin นะครับ แล้วก็ภาพรวมของตลาดคริปโตในตอนนี้ครับ เราเห็นว่าราคา Bitcoin ครับหลังจากวันก่อนที่มีการร่วงลงมาอย่างรุนแรงครับ ในตอนนี้เนี่ยเราเริ่มจะมีสัญญาณของแรงซื้อเข้ามานะครับ จากแท่งเทียนสีเขียวตรงนี้ ถ้าเราลองดูใน short term ครับ เราจะเห็นได้ว่าราคา มีการฟอร์มเป็น bullish divergence ตรงนี้ครับ ราคาเนี่ยสร้าง lower low แต่ว่าใน อาร์ เอส ไอ เรามีสร้าง higher low นะครับ พร้อมกับการที่เรามี อาร์ เอส ไอ oversold นะครับ ทั้งในกราฟ four hour ในกราฟ daily ไปถึงในกราฟ weekly นะครับ พร้อมกับการที่ราคานะครับมีการชนกับเส้นแนวรับที่ สองหมื่น เหรียญครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เลยทำให้ราคามีสัญญาณของแรงซื้อเข้ามาบ้างนะครับ ในตอนนี้ ซึ่งผมมองว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ราคานะครับมีการ move อย่างรุนแรงครับ ก็ไม่แปลกที่มันจะต้องหาจุดสักจุดหนึ่งนะครับ เพื่อพักแล้วสะสมพลังงานครับ ใช้ในการ move ครั้งต่อไปนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นการ move ขึ้นนะครับ หรือว่า move ลง ซึ่งนะครับผมจะมายกตัวอย่างโดยการใช้ indicator Bollinger Band นะครับ เราเห็นได้ว่าทุกครั้งนะครับที่ราคาฟอร์มเป็นเทรนด์เช่นตรงนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้น เราเห็นว่าราคานะครับมันไม่ได้มีการขึ้นไปแบบตรงๆนะครับ แต่กลับกันคือมันมีการขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการ pull back นะครับเราให้ขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ เราเห็นว่าช่วงที่ราคาพุ่งแรงๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่สังเกตได้ก็คือ ความกว้างนะครับของตัว band ของ Bollinger Band มันจะกว้างมากครับบ่งบอกถึงความผันผวนในตลาดที่สูงนะครับ ดังนั้น เมื่อในช่วงความผันผวนในตลาดที่สูงนะครับ มันก็จะเข้าสู่ช่วงความผันผวนต่ำ เช่นตรงนี้ครับ เราเห็นว่าความกว้างนะครับมันแคบลง เป็นช่วงที่มีการสะสมพลังงานครับ ใช้ในการขึ้นต่อนะครับ เช่นตรงนี้เรามีการ pull back เล็กน้อยก่อนจะมีการขึ้นต่อนะครับ เราเห็นว่า band ครับก็กลับมากว้างอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งนี่เป็นตัวอย่างของการ pull back นะครับ ดังนั้นผมมองว่ามีโอกาสที่เราเห็นราคานะครับทำการ pull back ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนจะเลือกในการ move ครั้งต่อไปนั่นเองครับ ทีนี้สำหรับในมุมมองของผมนะครับ ในภาพรวมตลาดยังค่อนข้าง bearish อยู่นะครับ ไปถึงในกราฟ weekly ครับ เพราะเราได้มีการ break down นะครับจาก อี เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟ weekly ลงมานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราเห็นได้ว่าเรามีการ break มันลงมานะครับ ถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ราวๆ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้านับไส้เทียน ถ้านับแค่เนื้อเทียนนะครับ ก็มีการ break ลงมาราวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากๆนะครับ ดังนั้นผมมองว่าราคานะครับมันก็เบรกลงมาอย่างค่อนข้างจะชัดเจน ดังนั้นสำหรับผมนะครับ ในมุมมองของเทรดเดอร์ที่เทรดตามเทรนด์นะครับ ผมมองว่าไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ ที่ผมจะมอง Bitcoin ในตอนนี้นะครับ เป็น bullish นั่นเองครับ แต่ก็มีหลายคนครับตั้งคำถามว่าตอนนี้นะครับเป็น bottom ของตลาด bear market ครั้งนี้แล้วหรือยังครับ ด้วยเหตุผลนะครับ อย่างเช่น อาร์ เอส ไอ นะครับ มันทำการ oversold ในกราฟ weekly ซึ่งถ้าลองมองดูภาพในอดีตนะครับ เราเห็นว่าทุกครั้งที่ อาร์ เอส ไอ มีการ oversold ในกราฟ weekly นะครับ ราคานะครับมันทำการเปลี่ยนกลับมาจาก bear market นะครับ เข้าสู่ bull market เช่นเดียวกับในปี สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ในปี สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบเก้า ที่เปลี่ยนกลับมาเป็นตลาด bull market ดังนั้นหลายคนครับก็มองว่าราคาเนี่ยมีการชนแนวรับที่ สองหมื่น เหรียญนะครับ พร้อมกับการที่ อาร์ เอส ไอ มีการ oversold ดังนั้นอาจจะมองว่าราคาจะกลับมาเป็น bull market หรือเปล่านะครับ ซึ่งสำหรับในมุมมองของผมนะครับ ผมมองว่ามันไม่ใช่ความจำเป็นครับสำหรับเทรดเดอร์ที่จะมาเดาว่าราคาครับจะเปลี่ยนกลับมาเป็น bull market แล้วหรือยังครับ หรือจะเปลี่ยนมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะต้องอย่าลืมครับว่าสำหรับผมที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ มองว่าทุกอย่างในตลาดนะครับ มันเป็นความน่าจะเป็นที่มีโอกาสเป็นไปได้ครับ ดังนั้นผมมักจะรอให้ตลาดนะครับ มันเฉลยตัวเองออกมานะครับ อย่างเช่นนะครับ ในปี สองพันสิบห้า นะครับ สองพันสิบสี่ ตลาด bear market bottom ตรงนี้เราเห็นได้ว่า ต่อให้ราคานะครับมันลงมาชน bottom เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการหักหัวกลับขึ้นไปเลยนะครับ แต่กลับกันก็คือเราเห็นว่าราคานะครับมันทำการออกข้างนะครับ ก่อนที่ราคาครับจะมีการโชว์สัญญาณที่บ่งบอกให้เราที่เป็นเทรดเดอร์ที่รอโอกาสอยู่เนี่ยว่าตลาดนะครับมีโอกาสสูงที่จะกลับมาเป็น bull market นะครับ พร้อมกับโอกาสในการเข้าซื้อโดยที่มีความเสี่ยงต่ำนะครับ อย่างเช่นการ form เป็น range แล้วราคา break ขึ้น กลับลงมา retest นะครับ กลับขึ้นไป break ออกจาก high เก่า ในกราฟ weekly ครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมมองว่าเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าตลาดครับเปลี่ยนจากช่วง accumulation phase นะครับ กลับมาในช่วงกลับมาในช่วงตลาดขาขึ้นนั่นเองครับ หรือว่า bull market โดยที่นะครับอาจจะมองว่าเป็น triple bottom pattern นะครับแล้วมีการ break neckline โดยที่ pattern นะครับก็มีขนาดใหญ่เทียบกับเทรนในภาพรวม ดังนั้นครับถ้าใครเข้าตรงนี้ครับก็อาจจะอ้างอิง low ของราคาตรงนี้ครับเป็น reference ในการตั้ง stop loss ซึ่งเราเห็นได้ว่า stop loss ของเรานะครับมีความแคบมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับกับแนวรับแนวต้านของตลาด ดังนั้นเราเห็นนะครับได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเดานะครับ เมื่อราคามันอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติราคาอยู่ตรงนี้ ว่าตลาดนะครับสุดท้ายแล้วมันจะขึ้นหรือลงนะครับ เราก็แค่รอให้ตลาดมันเฉลยตัวเองออกมานะครับ ว่ามันมีความน่าจะเป็นไปในด้านไหนมากกว่ากันครับ หรืออย่างเช่นครับในปี สองพันสิบแปด นะครับ เราเห็นได้ว่าราคาครับก็มีการฟอร์มเป็นเทรนเช่นกันครับ เราเห็นรู้จักเทรนขาลงนะครับ ราคามีการฟอร์มเป็นตลาด range market ทีนี้ราคาเบรกขึ้นนะครับ แล้วตรงนี้ครับมันก็เฉลยว่ามันกลับมาเป็น bull market นั่นเองครับ แต่เราเห็นว่าแท่งเทียนตรงนี้นะครับมันค่อนข้างใหญ่ไปนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะมองว่าเทรดในกราฟ weekly จะซื้อที่ high ตรงนี้เราตั้ง low ตรงนี้เป็น stop loss นะครับ ผมมองว่ามันค่อนข้างจะกว้างเกินไปนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะไม่ใช่จุดดีที่จะเข้าซื้อในการเทรดนะครับ ซึ่งนี่ก็คือความจริงของการเทรดนะครับ ไม่ใช่ว่าทำตามแผนแล้วสุดท้ายนะครับ ทุกครั้งมันจะเทรดได้เสมอกันนะครับ ทุกจุดนะครับ ในการเข้าหรือทุกสัญญาณในการเข้านะครับ มันไม่ได้เท่ากันนั่นเองครับ บางจุดก็มีความเสี่ยงสูงหน่อย บางจุดก็มีความเสี่ยงต่ำหน่อยครับ หรือถ้าใครนะครับกลัวจะตกรถนะครับ ก็อาจจะเทรดใน time frame ที่เล็กลงครับ อย่างเช่นในกราฟ daily หรือในกราฟ four hour นั่นเองครับ แต่ก็ต้องยอมรับกับความเสี่ยงที่จะเพิ่มสูงขึ้นมาหน่อยจากความผันผวนในระยะสั้นครับ ดังนั้นสำหรับผมนะครับ ผมว่านะครับถ้าราคาเนี่ยมันจะมีการฟอร์มเป็น bottom จริงๆครับ มันก็น่าจะมีการออกข้างครับ เป็น range หรือว่าช่วง accumulation phase ตรงนี้นะครับแล้วราคาอาจจะมีการ break ขึ้นครับ เราเราก็ค่อยหาจุดเข้าซื้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเดาว่า ตอนนี้ตลาดเป็น bottom หรือยังครับ เพราะประเด็นก็คือถ้ามันไม่ใช่ bottom นะครับ มันก็จะลงอีกนั่นเองครับ ซึ่งเราลองมาดูที่แนวรับแนวต้านบ้างนะครับสำหรับตอนนี้ราคามีแนวรับอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญครับ แต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าแนวรับตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มีจุดที่ราคาครับมีการ test มาก เราจะเห็นว่าแค่ all time high ตรงนี้แล้วก็แท่งเทียนเล็กๆ ตรงนี้ครับ ดังนั้นผมมองว่ามันมีโอกาสที่เราจะเห็นราคามีการเบรกลงจากแนวรับตรงนี้นะครับ ลงมาสู่แนวรับขั้นต่อไปนะครับ ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญครับ เพราะเราเห็นได้ว่ามันมีการชนของราคานะครับ หรือการ test ของราคาที่บ่อยกว่าบ่งบอกว่าแนวรับตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่มีนัยสำคัญมากกว่านั่นเองครับ แล้วมีโอกาสที่ราคาจะลงมา retest นะครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าราคานะครับจะมีการเบรกลงจากแนวรับที่ สองหมื่น เหรียญหรือเปล่านะครับ ที่สำหรับใครนะครับที่ลากเส้นโค้งตรงนี้ เราบอกว่าณปัจจุบันนะครับเป็น bottom ของราคา ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าการที่คุณนะครับลากเส้นโค้งขึ้นมาเป็นเส้นแนวรับหรือแนวต้านครับ มันไม่ได้เหมือนกับเส้นตรงที่เท่ากันตลอดนะครับ เพราะว่าเส้นโค้งนะครับมันลากได้หลายแบบ อย่างเช่น ผมอาจจะลากตรงนี้ครับต่ำลงมานิดนึงนะครับ แล้วดึงตรงนี้สูงขึ้นมานิดนึง มันก็อาจจะเพียงพอมองได้นะครับว่าเป็นเส้นแนวรับนะครับ ดังนั้นเราเห็นว่ามันไม่ได้แน่นอนครับ เหมือนกับเส้นตรงที่เราลากเป็นแนวรับแนวต้าน แล้วถึงแม้ว่านะครับ ทุกครั้งที่ราคานะครับมีการชนเส้นแนวรับตรงนี้นะครับ หรือว่าเส้นโค้งตรงนี้แล้ว อาร์ เอส ไอ มีการ oversold แล้วตลาดกลับมาเป็น bull market นะครับ ต้องอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้นะครับ ราคาไม่ได้มีการ break down จาก อี เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟ weekly ครับ ดังนั้นนะครับก็ไม่แปลกที่ว่าเทรนด์นะครับที่มันเป็น long term up trend นะครับ มันจะ continue ต่อเมื่อราคานะครับจบการ pullback นั่นเองครับ แต่เราเห็นว่าปัจจุบันนะครับมันเป็นกรณีที่แตกต่างออกไปนะครับ เนื่องจากราคามีการ break down จาก อี เอ็ม เอ สองร้อย ในกราฟ weekly อย่างชัดเจน ดังนั้นผมมองว่าภาพรวมของตลาดในตอนนี้นะครับ มันเป็น long term down trend แล้วมีโอกาสที่เราจะเห็นราคานะครับมีการร่วงลงมากกว่านี้นั่นเองครับ เนื่องจากเทรนด์มันมักจะดำเนินต่อไปในทิศทางของมันครับ อีกครั้งนะครับ อีกครั้งนะครับ ถ้าลองมองในภาพของเศรษฐกิจนะครับ เราเห็นได้ว่า Bitcoin ที่เกิดมาเมื่อปี สองพันเก้า ไม่ได้เคยเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ นานาที่เกิดขึ้นในโลกนะครับ อย่างเช่นในกราฟของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ เราเห็นว่า ในช่วงนี้นะครับที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นเทรนขาลง เรามีวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับ อย่างเช่นในช่วงปี สองพันแปด นะครับ ก็เป็นวิกฤตซับไพรม์ หรือว่าในช่วงนี้นะครับ ในปี สองพัน นะครับ ก็อาจจะเป็นช่วง ดอทคอม นะครับ ดังนั้นจากการที่ปัจจุบันนะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีโอกาสที่มีแนวโน้มจะเปลี่ยนกลับมาเป็นเทรนขาลงนะครับ เราเห็นว่ามันมีการสร้างซีรีส์ของ lower high แล้วก็ lower low ในกราฟ weekly ครับ ดังนั้นผมมองว่ามีโอกาสที่เราเห็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มีการร่วงลงมาครับ คล้ายกับที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันแปด นะครับ ดังนั้นมีโอกาสที่เราเห็นราคาของ Bitcoin นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆ ก็ไม่แปลกที่ราคาของ Bitcoin อาจจะมีการร่วงลงนะครับ ต่ำกว่าเดิมนั่นเองครับ แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อีกทั้งนะครับ ถ้าลองมองที่ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ยู เอส Dollar Index เราเห็นได้ว่า ปัจจุบันนะครับ Range Market ที่มีการฟอร์มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ของดอลลาร์มันมีการเบรกขึ้นครับ เราเห็นว่าเรามีการลงมา retest เส้นแนวต้านนะครับ เปลี่ยนเป็นแนวรับอย่างชัดเจนครับ มีการพุ่งกลับขึ้นมาครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าดอลลาร์นะครับ จะยืนบนเส้นแนวรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วมีการขึ้นต่อนะครับ เราจะเห็นภาพรวมขาลงนะครับของทั้งตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ Bitcoin นั่นเองครับ ที่อาจจะลงไปใน target ที่ต่ำกว่าที่เราคิดไว้มาก ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นความเสี่ยงที่เราต้องลองติดตามดูกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ